กองทัพเรือโดยทัพเรือภาคที่ 3เนี่ยนะครับก็เมื่อได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุ เรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์บรรจุสินค้าจมลงเมื่อวานนี้นะครับ ก็ได้สั่งการให้ทาง หน่วย รักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือเกาะหลีเป๊ะเนี่ยเตรียมกำลังพลจัดกำลังพลเข้าให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ตรวจสอบความเสียหายครับ
ค่ะตู้คอนเทนเนอร์ที่ร่วงประมาณกี่ตู้คะที่รับแจ้งมาค่ะ
18 ตู้ครับ ตอนนี้ได้ถูกคลื่นเนี่ยซัด ทยอยเกยหาดชายฝั่งจังหวัดสตูลจะตามแนวชายฝั่งของจังหวัดสตูลครับ
ตอนนี้เจอแล้วกี่ตู้คะที่มีรายงานเข้ามา
ตอนนี้มีรายงานพบแล้วที่เกาะสาหร่าย1ตู้ครับ
หนึ่งตู้ระมัดระวังการเดินเรือยังไงบ้างคะถ้าเกิดว่าตู้ตอนนี้
ก็ ตอนนี้ทางสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคจังหวัดสตูลเนี่ยได้ออกประกาศแจ้งเตือนให้กับเรือในทะเลทั้งหมดเนี่ยนะครับ ระมัดระวังในการเดินเรือตามตั้งแต่จุดเกิดเหตุถึงแนวเส้นทางที่ ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจะลอยเข้าฝั่ง